ไฮโน่มันมาโซนไม่ให้ผมเข้า creep ว่ะ รองเท้าลด cooldown แล้วกันนะครับ แต่เราต้องเข้านะไม่งั้นเราจะไม่ได้ creep wave แรกนะครับสำคัญเลเวลจะไม่2ต้องหาเล่นพยายามหลบ skill มันให้ได้อะไฮโน่อะ skill มันแรง พี่แกเอาเรื่องวะคนเนี้ย มึงแช่ wave ใครมึงแช่ wave ใคร ห้าวมากเหรอวะปาดอกเข้าหัว โอ้ไฮโน่มันถึกครับมันถึก แตก โอ้มันมีพวกมันมีพวกโอ้โห มาดิครับ 2-1 ไม่ถือว่าลุม ไม่ยอมกลับ ไม่เหลือ ปาดอกเข้าหัว <laughs> งงงงงง ฮะ